One, two, three, come on! Come on, come on.
ยอด ทางสวยมากเลย โอ้ ไปดูครับว่าเราจะใช้เวลากี่ชั่วโมง เท่าไหร่ ดูทางเขาสกอน ยอดเลย เพิ่งมา จากปากทางได้แค่นี้เนี่ย <laughs> เหนื่อยแล้วครับ ไป มีน้ำตกครับ อ๋อ ลำธารด้วย นี่มีที่พักด้วยครับ บรรยากาศ ยอดเลยครับนู้นเราไป กันต่อทางนู้นครับ เหนื่อยครับ มา ได้ หนึ่งกิโล สามละหนึ่งจุดสามกิโล วันนี้ถึงวัดแล้วครับ วัดผาลาด ว้าวมีน้ำตกด้วย สวยงาม โอ้ จะชันไปถึงไหนเนี่ย ดูทางที่มาครับ สุดยอด เออใกล้ขึ้นถนนนะครับเลยชันหน่อย ชันต่อเนื่องเลยเนี่ย แล้วถนนอยู่ข้างบนละไป ครับที่เราจะไป ชันสุดๆเดี๋ยวขอตั้งหลักกัน กินน้ำกัน ไปครับ ลุยก็ลุย มาถึงแล้วอ่ะ อีกโลสองกิโลบ่ได้ ลุยครับ ขึ้นทาง ชันเรื่อยๆเลยครับ เมื่อกี้เราเจอ ต้น โพ มั้ง สวยงามมาก แปลกประหลาดมาก นี่เขามีช่องว่างอย่างนี้ด้วยนะครับ อันนี้มา เข้าสู่ช่วงถนนละ นี่ขึ้นถนนแล้วครับ เดี๋ยวอีกนิดเดียวเราก็จะถึง ดอย พระธาตุดอยสุเทพแล้วครับ ไปกัน ครับ ธาตุดอยสุเทพ ว้าว คุ้มเหนื่อยคุ้มเหนื่อย ยู แล้ว เราก็มาถึงพระธาตุดอยสุเทพแล้วนะครับ เรา ใช้เวลาไป หนึ่งชั่วโมง สี่สิบสองนาทีครับ ระยะทาง สี่จุดศูนย์ห้า นี่เป็นบรรยากาศเมืองเชียงใหม่ครับ ปุยเมฆปุยเมฆ ครับ ออกมาจากจุดนู้นครับ เรียบร้อย จบภารกิจ ใช้เวลาไป เท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวว่ากัน โอเคครับ ประมาณสัก สี่ร้อย เมตรครับ แต่ตอนนี้ มีการปวดเข่าข้างขวามาละ ขอพักหน่อย ไม่ไหวละ บรรยากาศครับ